สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ ตำนานแห่งแผ่นดิน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับชีวิตของผู้คนในอดีต ที่อาศัยอยู่ก่อนตั้งรัฐ ก่อนจะมีเมือง ก่อนจะมีพ่อขุนศรีอินทราทิต พวกเขาอยู่กันอย่างไร กินอยู่อย่างไร ทำไมเราจึงต้องสนใจเรื่องเหล่านี้ กลางทุ่งกว้างแห่งหนองหานแสงแดดยามเช้าสาดลงบนทุ่งหญ้าโล่งที่ถ่ายทอดยาวสุดสายตา คลื่นลมพัดเบาๆทำให้ยอดหญ้าสีเขียว อมทองผิวไหวเหมือนผิวน้ำ กลิ่นโคลนดินและกลิ่นหญ้าเปียกชื้นจากน้ำค้างยามเช้าอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงนกกระทาแว่วมาเป็นระยะสลับกับเสียงลมหอบหนึ่งที่พัดฝุ่นทรายให้ฟุ้งกระจายเป็นละอองเล็กๆเหมือนละอองควันจางๆที่ล่องลอยอยู่เหนือผืนดิน ชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังก้มหน้าก้มตาขุดดินริมบึง ดินที่เขาขุดนั้นเหนียวแน่นและเย็นชื้น เขารู้สึกได้ถึงแรงต้านทานจากชั้นดินลึก และเมื่อพวกกระทบกับดินแข็งเขาอย่างแรง เสียงโลหะแข็งกระทบดินกลับไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่เสียงกวงของหินทั่วไป แต่หนักแน่นราวกับกระทบกับของแข็งบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในดิน เขาก้มลงใช้มือเปล่าขุดต่อด้วยความระวัง และแล้วเขาก็พบกับวัตถุประหลาดสีดำมันแวววาว ทรงยาวคล้ายหัวหอก มีรอยลวดลายคล้ายสลักอยู่เรือนรางตามแนวผิว วัตถุนั้นเย็นเฉียบจนสัมผัสแล้วรู้สึกสะท้านนิ้วมือ แม้แดดจะส่องจ้า แต่มันกลับไม่ดูดแสงเลย กลับเปล่งแสงวาวคล้ายเงาน้ำในเวลาพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน เขาหยุดนิ่งไปชั่วครู่ ลมหายใจขาดช่วงหนึ่ง อย่างไม่รู้ตัว ขณะที่รอบตัวเงียบลงราวกับทั้งทุ่งหยุดฟัง ลมกลายเป็นนิ่ง เสียงนกขาดหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นดังในอก เหมือนกลองที่ตีเรียกวิญญาณโบราณ ใช่แล้ว นี่คือโลหะ จากยุคก่อนรัฐ แล้วใครกันที่สร้างมันขึ้นมาครับ ย้อนกลับไปราว สามพัน ปีก่อน โลกของเราในเวลานั้นยังเงียบสงบ ราวกับพื้นพรมธรรมชาติที่ปูอยู่ใต้ท้องฟ้าสีเทาอ่อน ปราศจากชื่อของสุโขทัย อยุธยา หรือกรุงเทพ ผู้คนยังมิได้เรียกตนเองว่าเป็นไทย แต่กลับดำรงชีวิตอยู่ด้วยความกลมเกลียวกับธรรมชาติที่เป็นทั้งบ้าน ครู และผู้คุ้มครอง ชุมชนเล็กๆผุดขึ้นบริเวณริมน้ำใหญ่ ลำห้วย หนอง บึง ที่ล้อมรอบด้วยป่าพงสีเขียวมน และเสียงนกร้องขับขานตลอดวัน พวกเขาสร้างที่อยู่อาศัยจากไม้ไผ่และใบไม้ซ้อนกันเป็นชั้นๆ กลิ่นไม้สดจากหลังคาใบตองผสมกับกลิ่นโคลนและควันไฟจากเตาเผาโบราณลอยคลุ้มทั่วหมู่บ้าน แสงแดดยามเช้าเล็ดลอดผ่านช่องไม้เป็นลำๆ สาดกระทบฝุ่นละอองในอากาศที่เต้นระยิบเหมือนประกายเกล็ดทอง เสียงนกน้ำและแมลงกลางทุ่งประสานกันเป็นจังหวะธรรมชาติ คล้ายเสียงดนตรีพื้นถิ่น พื้นดินใต้เท้ายังเย็นชื้นเหมือนเหยียบย่ำยามเช้า ใบไม้เปียกน้ำค้างลูบผ่านข้อเท้าให้รู้สึกเย็นวาบ ผู้คนเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกข้าวเหนียวบนพื้นดินแฉะด้วยนิ้วมือเปล่าที่ค่อยๆหยอดเมล็ดข้าวลงไปในร่องดินอย่างทนุถนอม ราวกับกำลังฝากความหวังไว้กับผืนแผ่นดิน การทอผ้าในยุคนั้นไม่ได้เป็นเพียงงานฝีมือ แต่คือการสื่อสารกับโลก พวกเขานำเส้นใยจากเปลือกไม้ที่บดละเอียด ปั้นด้วยมือให้เป็นเส้นด้าย และทอลงกิ่งไม้ที่ส่งเสียงแกรกแกกประสานกับเสียงลมรำเพย การตีโลหะเกิดขึ้นจากความรู้ที่สะสมผ่านรุ่นสู่รุ่น พวกเขาเดินเท้าเปล่าขึ้นเขาลาดชัน เพื่อนำแร่ดิบกลับมาหุงในเตาหิน เสียงฟืนแตกหักปะทุดังเปียะเปียะ กลิ่นถ่านไหม้ผสมกับกลิ่นแร่ร้อน ชวนให้รู้สึกถึงพลังเร้นลับของธาตุทั้งสี่ มือที่แตะต้องเปียกไม้เย็นชื้น มือที่จับใบมีดร้อนพราวออกจากเตา ล้วนเปื้อนดินและเหงื่อ อุณหภูมิในยามเช้าหนาวจับกระดูก จนต้องกอดดอกสุกพาทอฝืนหนา แต่ดวงตาของผู้คนกลับไม่เคยว่างเปล่า มันคือเต็มไปด้วยแววแห่งความหวัง ความเข้าใจธรรมชาติ กลายเป็นครูที่สอนให้พวกเขาอยู่รอดด้วยปัญญาและการเคารพสิ่งรอบตัว และวิถีชีวิตทั้งหมดนี้ที่เรียกว่าก่อนรัฐ ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ หากเป็นรากเหง้าที่ซ่อนอยู่ในสายเลือดของคนไทยทุกคน เป็นเงาลางๆ ที่ทอดยาวจากอดีตถึงปัจจุบัน เป็นจังหวะชีพจรดั้งเดิม ที่ยังเต้นอยู่ในหัวใจของแผ่นดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ครับ ลองจินตนาการถึง พ่อคำดี ชาย ช่างตีเหล็กแห่งบ้านท่าแร่ ผู้มีมือกรานจากการจับค้อนและเหล็กแดงทุกวัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยจากควันไฟและแดดเผา แต่ดวงตายังคงเปล่งประกายแห่งความตั้งใจและศรัทธา เขาและลูกมีหน้าที่หล่ออาวุธไว้ปกป้องเผ่า และสร้างเครื่องมือใช้สอยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นจอบ เสียม มีด หรือเครื่องมือจับปลา ทุกชิ้นล้วนผ่านมือของพ่อคำดี ด้วยฝีมือที่ละเมียดละไมและเต็มไปด้วยความหมาย ทุกเช้าก่อนแสงแดดจะสาดผ่านยอดไม้ เขาจะตื่นขึ้นพร้อมเสียงนกกางเขนร้องเรียก ร่างกาย ร่างกายที่เปียกชื้นจากหมอกเย็นค่อยๆรุกขึ้นจากฟูกฟาง ขณะที่เอื้อมมือ คว้าเสื้อผ้าทอมือที่วางผ่านไว้ริมเตียง เขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง มือกุมบ่าตัวเองแน่น เหมือนต้องการปลุกกำลังใจให้ตื่นพร้อมกับร่างกาย ภรรยาเตรียมข้าวเหนียวร้อนๆ ใส่กระบอกไม้ไผ่ส่งให้ พร้อมเสียงอวยพรเงียบๆ ที่เบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็แฝงด้วยความอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก วันนี้คงร้อนแรงอีกวัน เขาคิดในใจขณะไอหมอกที่ลอยละล่อง เหมือนจะเป็นลางบอกบางอย่าง สีหน้าของเขานิ่ง แต่ลมหายใจยาวและหนักขึ้นอย่างมีจังหวะ เขาแบกกระสอบผ้าหนักอึ้ง เดินผ่าหมอกและโคลนอย่างไม่ย่อท้อ ทว่าเท้าที่จมอยู่ในดินเหนียวกลับรู้สึกถึงความล้าสะสม เหมือนหินที่ถ่วงอยู่ในอก เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่เสียงฝีเท้าของเขาดังเป็นจังหวะหนักแน่น เหมือนต้องย้ำเตือนตัวเองว่าเรายังไหว กลับถึงบ้าน เขานำแร่มาหุงในเตาหินขนาดใหญ่ เสียงฟืนแตกดังปะทุ กลิ่นถ่านไหม้และแร่ร้อนแรงลอยคลุ้ง ราวกับวิญญาณบรรพชนกำลังจับตาดูอยู่ เปลวไฟสะท้อนแสงส้มเข้มวูบวาบบนใบหน้าเปียกเหงื่อของเขา มือที่กำค้อนเริ่มมีเหงื่อซึม ลมหายใจถี่เล็กน้อย แต่ดวงตายังคงนิ่งแน่ว ราวกับแสงไฟนั้นส่องมาจากภายใน เขาเริ่มใช้ค้อนหนักทุบแร่ร้อนๆ จนขึ้นรูปเป็นใบมีด เสียงโลหะกระทบกันกังวานสะท้อนทั่วหมู่บ้าน รูปทรงคมกริบดังเขี้ยวเสือ เสียงทุบแต่ละครั้งสะท้อนเหมือนคำถามที่ไม่มีคำตอบว่า สิ่งที่เราทำจะช่วยลูกหลานได้จริงหรือไม่ แต่ในความเงียบไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงแรงจากมือที่ไม่เคยหยุดพัก ชีวิตของพ่อคำดีไม่ได้มีเพียงความเหน็ดเหนื่อย แต่ยังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการสร้างสรรค์ เขาไม่เคยพูดว่าเหนื่อย แต่เส้นเลือดบนข้อมือที่นูนขึ้นอย่างชัดเจนในทุกครั้งที่ค้อนฟาดลงบนเหล็กนั้น บอกทุกอย่าง ฝีมืออันละเมียดละไม และความเคารพต่อไฟ ดิน และเหล็กที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้ในทุกลมหายใจ ชีวิตของเขาคือบทกวีแห่งแรงงาน คือเครื่องยืนยันถึงความงดงามของมนุษย์ก่อนรัฐ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เปลวไฟจากเตาหินยังคงลุกโชน แสงสีส้มแดงสะท้อนเป็นเงาสะบัดบนผนังไม้ไผ่ พ่อคำดีใช้ค้อนเหล็กหนักทุบบนแร่ที่เพิ่งนำขึ้นจากเตา เสียงโลหะกระทบกันดังกังวานไปทั่วลานบ้าน เสียงนั้นเคยแน่นหนัก เสียงมั่นคงดังก้องและมั่นคงดังกองสงคราม แต่ในวันนั้นเอง แต่วันนั้นเอง มันกลับแปลกไป แร่ที่เขาเคยใช้เริ่มแสดงอาการผิดปกติ แตกเปราะเป็นเสียงๆอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงทุบกับแหบพร่า คล้ายเสียงครางสุดท้ายของผู้เจ็บหนัก มันเบาและหลอน ราวกับมีใครพยายามจะพูดจากอีกโลกหนึ่ง กลิ่นลมที่พัดมาไม่เหมือนเดิม มีกลิ่นไม้แปลกๆ คล้ายไม้เก่าลุกไหม้แล้วดับไปครึ่งหนึ่ง กลิ่นนั้นซึมเข้ารูจมูก ลึกจนเขาหยุดหายใจไปครู่หนึ่ง เขาขมวดคิ้วแน่น ลำคอแห้งผาก ฝ่ามือเริ่มชื้นเหงื่อ ทั้งที่เปลวไฟยังลุกโชนต่อหน้า แต่เขากลับรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดวูบเข้ามาเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านด้านหลัง เขาวางค้อนลงช้าๆ มือไม้เริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ดวงตาเบิกโพลง จ้องเตาไฟราวกับเฝ้ารอคำตอบจากบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันกำลังบอกอะไรเรา หรือเราทำผิดขั้นตอน เสียงในหัวของเขาดังขึ้นโดยไม่ทันตั้งใจ ความกังวลเกาะกลุ่มแน่น เหมือนเถาวัลย์ที่พันรัดทรวงอก เขาคุกเข่าลงต่อหน้าเตาอย่างเงียบงัน ลมหายใจสั่นสะท้าน ราวกับเด็กที่กำลังสารภาพความผิดต่อพระในโบสถ์ เขาตั้งจิตขอความกระจ่างจากดวงวิญญาณบรรพชนที่เขาเคารพบูชา และแล้วเปลวไฟในเตาก็สั่นไหวทั้งที่ไม่มีลมพัด ผ่านไอไฟร้อนๆนั้น ปรากฏร่างของหญิงชราผมขาวยาวจนลากพื้น เสื้อผ้าเธอปลิวไหวช้าๆ ราวกับล่องลอยในน้ำ ใบหน้าของเธอซีดเผือกเหี่ยวย่น ราวเปลือกไม้แห้ง แต่ดวงตากลับเปล่งแสงสีขาวเรืองรองคล้ายหินห้อย พันรวมกันเป็นดวงเดียว เธอเอ่ยด้วยเสียงช้า หนักแน่น เหมือนเสียงคลื่นใต้แผ่นดิน แผ่นดินที่กำลังจะเปลี่ยนไป พวกเจ้าต้องเตรียมตัว สิ่งที่รู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงของเธอไม่ใช่แค่ได้ยินด้วยหู แต่สั่นสะเทือนเข้ากระดูกสันหลัง เหมือนเสียงฟ้าผ่าที่ไม่มีแสง พ่อคำดีเผลอกลืนน้ำลายเฝือดๆ ความกลัวแผ่คลุมทั่วร่างกาย ราวกับหมอกในยามเช้าฤดูหนาวที่ซึมลึกเข้ากระดูก ทุกเส้นเอ็นของเขาตรึงแน่น เหมือนสายพิณที่กำลังจะขาด หลังเหตุการณ์นั้น กลุ่มของพ่อคำดีเริ่มเปิดใจติดต่อกับชุมชนใกล้เคียง ทั้งที่อยู่ลึกเข้าไปในป่า หรืออยู่ตามแนวลำน้ำที่ไหลเชื่อมโยงกัน เสียงเรือพายเบาๆบนผิวน้ำท้อนความเงียบสงบของยามเช้า ลมอ่อนๆพัดกลิ่นเปียกและใบไม้สดชัดเจนจนรู้สึกได้ถึงอากาศบริสุทธิ์ที่แนบเนื้อ การพบปะระหว่างผู้คนเหล่านี้ไม่เพียงแค่แลกเปลี่ยนข้าวของพื้นบ้าน เช่น ข้าว ปลา ผ้าทอหรือเหล็กหล่อ แต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดอย่างการเผาแร่ การทำสีจากพืช การรักษาโรคด้วยสมุนไพร และความเชื่อดั้งเดิมที่อิงกับดวงดาว พลังของพื้นแผ่นดิน และวิญญาณบรรพชน ในวงรอบของกองไฟ พ่อคำดีนั่งฟังผู้นำเผ่าอื่นพูดคุยด้วยความเงียบ ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆ เหมือนกำลังสวดบูชาในใจ มือที่วางอยู่บนเข่าข้างหนึ่ง กำแน่นโดยไม่รู้ตัว ดวงตาของเขาเคลื่อนไหวอย่างเร็วราวกับกำลังคำนวณบางอย่าง เสียงในหัวสะท้านออกมาอย่างชัดเจน ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว แต่เราจะเปลี่ยนไปพร้อมกับมันได้หรือไม่ วิถีชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวของแต่ละเผ่าเริ่มเปลี่ยนแปลง พวกเขาเริ่มมีการรวมกลุ่ม ตั้งสภาเผ่าขึ้น เพื่อปรึกษาหารือเรื่องน้ำท่วม การล่าสัตว์ และการตั้งถิ่นฐานใหม่ เด็กๆเริ่มเรียนรู้ภาษาของเผ่าอื่น หญิงชายเริ่มมีการแต่งงานข้ามเผ่า ผ้าทอมีลวดลายซับซ้อนขึ้น และภาชนะดินเผาก็เริ่มมีลักษณะประจำกลุ่ม เมื่อเวลาผ่านไป ความเป็นหนึ่งเดียวกันของชุมชนเหล่านี้ ก่อให้เกิดผู้นำได้รับการยอมรับ มีระบบจัดการทรัพยากร และเริ่มมีพิธีกรรมที่ประกอบรวมกันเป็นประจำ วิถีชีวิตที่เคยกระจัดกระจายจึงเริ่มรวมศูนย์ เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าคือรัฐแรกของแดนอีสาน ไม่ใช่ด้วยอำนาจจากสงคราม แต่ด้วยสายใยของวัฒนธรรม ความศรัทธา และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ทว่าในคืนหนึ่ง ขณะพระจันทร์เต็มดวงลอยเหนือยอดไม้ เสียงระฆังหินโบราณดังขึ้นจากกลางป่าลึก ปรากฏกายเตือนพ่อคำดีเมื่อก่อนว่าแท้จริงแล้ว แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราคิดว่าเป็นการรวมกลุ่มจากความสมัครใจอาจไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์กำหนด พวกเจ้าคิดว่าเป็นเพราะน้ำใจมนุษย์หรือ เสียงในฝันกล่าวอย่างหนักแน่น ไม่ พลังโบราณต่างหากที่ดึงเผ่าพันธุ์เหล่านี้ให้มารวมกัน ก่อนที่มันจะลืมตาอีกครั้ง พ่อคำดีตื่นขึ้นในคืนนั้น ใบหน้าเขาซีดเผือก มือแตะหน้าอกเบาๆ เหมือนเพิ่งฟังเสียงบางอย่างจากใต้พื้นดิน และเขารู้ในทันทีว่าสิ่งที่กำลังเริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่แค่รัฐ หากคือการตื่นของสิ่งเก่าที่ลึกยิ่งกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ถ้าคนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าเรามาจากไหน ก็ยากจะเข้าใจว่าเราควรจะไปทางไหน คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงประโยคปลุกใจ แต่คือคำเตือนจากอดีตที่ยังสะท้อนก้องอยู่ในปัจจุบัน เพราะในทุกลมหายใจของเรามีร่องรอยของผู้คนที่เคยอยู่มาก่อน ทั้งหยาดเหงื่อของผู้ถากทาง ทั้งเสียงหัวเราะและน้ำตาที่แผ่นดินเคยซึมซับไว้ ทว่าหากเราฟังให้ลึกพอ บางเสียงจากอดีตไม่ใช่แค่เล่าถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่กำลังกระซิบบอกอนาคตที่เรายังไม่เข้าใจ ความสงบของเรื่องเล่าในวันนี้ จึงอาจเป็นเพียงฉากหน้า ก่อนม่านหมอกบางๆจะเปิดเผยเงาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เรื่องเล่าวันนี้จึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่ห่างไกล หากแต่เป็นกระจกใบใหญ่ ที่สะท้อนความเป็นไทยในมิติลึกกว่าสายตามองเห็น มันคือกระแสเลือดของบรรพชนที่ยังไหลเวียนอยู่ในตัวเราทุกคน เป็นเสียงเรียกเบาๆจากดิน น้ำ ลม ไฟ ที่อยากให้เราจดจำรากเหง้าของตนไว้ให้มั่น เพื่อที่จะได้ก้าวเดินอย่างมั่นคงในวันข้างหน้า และบางครั้งเสียงกระซิบนั้นอาจไม่ได้มาจากอดีต แต่อาจเป็นสิ่งที่กำลังรอจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งเก่าจะไม่หายไป หากยังมีผู้จดจำ และสิ่งใหม่จะไม่มั่นคง หากไร้รากที่หยั่งลึก แล้วการค้นพบที่หนองหาน ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องราวของวัตถุชิ้นหนึ่ง กลับกลายเป็นประตูสู่ความลี้ลับ ที่ลึกเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด พื้นดินที่ดูเงียบงันอาจกำลังเก็บซ่อนเสียงกระซิบจากอดีตกว่าพันปีไว้เงียบๆ เหมือนแผ่นศิลาจารึกที่รอให้คนฟังเข้าใจ ใครคือผู้นำเผ่าองค์แรก เขามีอำนาจจากการสืบสายเลือด หรือจากการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงระฆังในคืนจันทร์เพ็ญที่ไร้คนตีคือสัญญาณของอะไร ความเชื่อสายมูในยุคนั้นเกี่ยวข้องกับการบูชาฟ้า บูชาดิน หรือสิ่งอื่นที่ยังไม่มีชื่อเรียก ตอนหน้าเราจะเดินลึกเข้าไปในพิธีกรรมก่อนมีศาสนา พิธีอาจไม่ได้มีไว้เพื่อมนุษย์เพียงฝ่ายเดียว แต่เพื่อเชื่อมโลกที่เห็นกับสิ่งที่ถูกลืมใต้เงาดินอีสานครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ